ข้าวขาหมูอร่อยๆ ข้าวมันไก่อร่อยๆ ฟรีครับ จอนนี่ดูแลฟรี ดูแลกัน ตอนนี้พวกท่านเดือดร้อนมานะครับ อพยพมา ผมคนหนึ่งในนามคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกันครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบตุ้ยเคารพรักทั่วประเทศครับ ตอนนี้กำลังเร่งทำอาหารเพื่อจะไปให้กับพี่น้องที่อพยพแนวชายแดน เป็นกำลังใจให้ทหารหาญทุกท่านนะครับ ณ เวลานี้ชายแดนดุเดือดมาก ผมก็เพิ่งเดินทางออกมาเมื่อคืนนะครับ เสียงระเบิดยังดังอยู่ตลอดแนวชายแดนนะครับ ขอให้ทหารหาญผู้กล้าลุยเอามันให้ราบคาบ ส่วนชาวบ้านบางส่วนนะครับ ที่ยังอยู่ในพื้นที่เฝ้าบ้านเรือนเฝ้าสัตว์เลี้ยง เดี๋ยวอาหารของจอนนี่มือปราบ ตอนนี้ผมกำลังให้พนักงานที่ร้านแวะจอนนี่ที่พิบูลมังสาหารกำลังจัดทำอร่อยๆ แหนมซี่โครงหมู พวกไส้กรอกอีสาน พวกปลาทอดปลาส้มนะฮะกำลังเร่งนะฮะทำแต่เช้าเลย เดี๋ยวจะนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะฮะตอนนี้ให้แม่หลังบ้านผมควบคุมการทำงานในด้านนี้ก็คือภรรยาผมนะครับ ให้ช่วยทำกับข้าวนะครับ เราแพ็คข้าวเหนียวเพื่อจะให้ถึงมือพร้อมทานเลยนะครับ ถึงมือชาวบ้านและชาวบ้านพร้อมทานเลยนะครับ ผมลงไปพื้นที่ในพื้นที่อำเภอน้ำยืนยังมีชาวบ้านนะครับ ยังต้องการอาหารจากผม บอกว่าสีนี้กับนี้ว่าได้ก็ให้แต่ลูกเมียออกไป เพราะว่ากันยังเฝ้าบ้านเรือนเฝ้าทรัพย์สินของชาวบ้าน ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชลบชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะครับ อาหารนี่บอกได้เลยว่าถูกตัดขาดอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีตลาดขายไม่มีร้านอาหารขาย ด้วยความที่ผมลงไปเห็นในสภาพพื้นที่แล้ว ก็เลยขึ้นมาดำเนินการนี่ครับกำลังจัดเตรียมแม่ครัวบางส่วนก็จัดเตรียมอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ บางส่วนกำลังแพ็คทีมแพ็คก็แพ็คอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะนำไปให้นี่คือกำลังใจและฝากประชาสัมพันธ์ไปยังผู้อพยพที่มาพักอาศัยในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ บ้านเกิดของผมอำเภอพิบูลมังสาหารนะครับ ให้ญาติพี่น้องท่านเดินทางมาแจ้งความประสงค์นำมาเอาข้าวขาหมูอร่อยๆ ข้าวมันไก่อร่อยๆ ฟรีครับจอนนี่ดูแลฟรี ดูแลกันตอนนี้พวกท่านเดือดร้อนมานะครับอพยพมาผมคนหนึ่งในนามคนไทยด้วยกันไม่ทิ้งกัน มาติดต่อรับได้ที่อาคารหนึ่งอาคารสวยๆที่ติดริมถนนเลยนะครับ อาคารสูงๆสวยๆที่ติดริมถนนของซึ่งเป็นอาคารข้าวแกงนะครับข้าวแกงข้าวขาหมูข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวนะครับ เดินทางมาติดต่อรับได้เลยนะครับมาติดต่อรับได้เลยที่แวะจอนนี่โครงการ ศูนย์อาหารศูนย์พักรถคาเฟ่ร้านกาแฟของผมที่อำเภอพิบูลมังสาหารไม่ทิ้งกันนะครับฝากประชาสัมพันธ์หากใครเห็นคลิปนี้แล้วก็แจ้งไปยังผู้อพยพที่มาพักอาศัยในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารให้ญาติเดินทางมารับเลยด้วยศูนย์ จุดอพยพมันหลายห่างไกลหลายพื้นที่หลายตำบลนะครับหากญาติสะดวกเดินทางมารับเอาข้าวกล่องเอาข้าวขาหมูอร่อยๆข้าวมันไก่อร่อยๆได้เลยนะครับตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่ดำเนินการในส่วน เตรียมเสบียงอาหารและหลังจากนั้นสักบ่ายโมงผมจะเดินทางไปพร้อมกับบ้านลมเด้งดึงบ้านลมเด้งดึง3ศูนย์อพยพโดยที่ผมจ้างบ้านลมเด้งดึงนะครับและนำขนมไปให้น้องๆลูกหลานได้ผ่อนคลายความเครียดได้เล่นบ้านลมในศูนย์อพยพ3ศูนย์นะครับตอนนี้เดินทางไปที่อำเภอเดชอุดมแล้วศูนย์อพยพที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมได้ติดต่อบ้านลมเด้งดึงไปด้วยนะครับวันนี้นะครับกำลังใจซึ่งเป็นวันต่อสู้รบวันที่3วันที่4ซึ่งทหารเรา ได้สูญเสียไปแล้วจำนวนหลายนายและบาดเจ็บจำนวนหลายหลายนายนะครับก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านผมในนาม ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับกำลังใจผู้อยู่แนวหลังนะครับขอเป็นกำลังใจให้อยู่แนวหน้าทุกท่านและขอเป็นกำลังใจให้กับผู้อพยพยังไงก็หากมีโอกาสผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาทานข้าวแวะจอนนี่นะครับหรือหากจะอุดหนุนสินค้าผมนี่ครับอย่างไส้กรอกอีสานแหนมซี่โครงหมูนะครับปลาส้มส้มปลาปึงนะครับนี่คือสินค้าของฝากจากร้านผมนี่ครับน้ำใจจากผมส่งต่อให้พี่น้องเรานะครับหากใครมีน้ำใจนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้าผมทักแชทหาแอดมินผมได้เลยนะครับแชทหาแอดมินผมได้เลยนะครับขอเป็นกำลังใจทุกท่านเดี๋ยวผมจะพา วางแผนจัดเตรียมสิ่งของเพื่อจะนำลำเลียงขึ้นรถเพื่อจะเดินทางต่อยังแนวชายแดนต่อไปขอเป็นกำลังใจให้ทหารผู้กล้าขอเป็นกำลังใจให้ชาวบ้านผู้เดือดร้อนที่อพยพขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ดูแลชาวบ้านขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนและที่สำคัญครับขอเป็นกำลังใจให้คนไทยทั้งประเทศในภาวะวิกฤตการต่อสู้รบทางแนวชายแดนณเวลานี้นะครับผ่านมาอุบลราชธานีแวะมาทานข้าวที่แวะจอนนี่นะครับวันนี้เด้งดึงบ้านลมอาหารเครื่องดื่ม ต่างๆกำลังใจน้ำใจจากจอนนี่เดินทางมุ่งหน้าสู่แนวชายแดนนะครับสวัสดีครับ